อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เทียบกันปอนด์ต่อปอนด์แฟนโหวตกุนซือพรีเมียร์ลีกใช้เงินคุ้มค่าที่สุด มีการจัดความสำรวจความคิดเห็นของแฟนบอลในหัวข้อกุนซือของพรีเมียร์ลีกที่ใช้เงินได้อย่างคุ้มค่าที่สุดเมื่อเทียบกับผลตอบแทนที่ได้รับ ปรากฏว่ามีผลโหวตที่น่าช็อก มีการสอบถามความเห็นแฟนบอลภายใต้หัวข้อนายใหญ่พรีเมียร์ลีกคนไหนที่ใช้เงินได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดและก็เป็นเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่รั้งอันดับหนึ่งจากผลโหวต ยี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเขาพาแมนซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์ได้อย่างยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ดีอันดับสองที่ได้คะแนนโหวต สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตกเป็นของเจอร์เกน คล็อปป์นายใหญ่ของลิเวอร์พูลซึ่งซีซั่นที่ผ่านมามีผลงานที่ล้มเหลวไม่อาจพาทีมคว้าแชมป์ได้เลยแถมพลาดโควต้าลงเล่นถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกอีกด้วย อันดับสามได้แก่เอ็ดดี้ฮาวซึ่งพานิวคาสเซิลผงาดคว้าท็อปโฟร์ เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยโทมัสแฟรงค์กุนซือเบรนท์ฟอร์ด เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ โรเบโตเดอเซลบี้จากไบรตัน หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และรอยฮอดสันจากพาเลซ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนมิเกลเตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลรองแชมป์พรีเมียร์ลีกรั้งอันดับเจ็ดจากผลโหวต สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ที่น่าช็อกที่สุดหนีไม่พ้นเอริกเทนฮากกุนซือแมนยูผู้พาผีแดงลงเล่นถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกได้ในซีซั่นแรกของเขากับทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดและยังพาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพตลอดจนเข้าชิง เอฟ เอ คัพด้วย แต่เทนฮากรั้งอันดับ สิบสาม จากคะแนนโหวต สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นรองทั้งร็อบเอ็ดเวิร์ดและแวงซองกอมปานี ท้องกุนซือทีมน้องใหม่ลูตันและเบอร์สลีย์ ขณะที่จูเลนโลเปเตกีกุนซือของวูฟหลังท้ายจากคะแนนโหวต ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นับถอยหลังตลาดซื้อขายพรีเมียร์ลีก ช่วงวันจันทร์ที่จะถึงนี้จะเป็นการเริ่มต้นของเดือนสุดท้ายของตลาดซื้อขายในรอบเดือนสิงหาคม และหนึ่งเดือนสุดท้ายที่ยังคงวุ่นวายมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับการซื้อขายนักเตะใหม่กับทุกสโมสรในพรีเมียร์ลีก หลายสโมสรขยับตัวเยอะขยับตัวน้อยบางสโมสรยังไม่มีนักเตะเข้ามาเลย แต่ทั้งหมดทุกทีมก็มีข่าวกับตลาดซื้อขายให้ได้อ่านกันทุกวัน พรีเมียร์ลีกกับตลาดซื้อขายในรอบนี้แน่นอนอาร์เซนอลคือทีมที่สร้างสีสันมากที่สุดในช่วงที่ผ่านมากับการลงทุนระดับ สองร้อย ล้านปอนด์แลกมากับนักเตะสามคน ขณะที่เชลซีอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายกับการขายผู้เล่นชุดใหญ่ครบทีมไปแล้วแต่ยังมีผู้เล่นอีกหลายคนที่ต้องปล่อยออกเพื่อลงทะเบียน ยี่สิบห้า ผู้เล่นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ แมนซิตี้ที่เป็นแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วก็เรื่อยๆมาเรียงๆกับการเซ็นนักเตะใหม่ยอสโก กวาดิโอนเป้าหมายหลักของพวกเขายังคงหาบทสรุปที่ลงตัวไม่ได้ และเชื่อว่าถ้าเกิดการย้ายทีมจะเป็นกองหลังคนแรกที่มีตัวเลขค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านยูโร เช่นเดียวกับแมนยูไนเต็ดกับตำแหน่งหน้าเป้าที่หลายคนรอคอยกับลาสซับซอยรุ่นที่ใกล้ความจริงมากขึ้นเรื่อยๆลิเวอร์พูลก็เป็นอีกทีมที่มีการปล่อยผู้เล่นออกไปเยอะพอสมควรโดยเฉพาะล่าสุดกับการเสียจอร์แดนเฮนเดอร์สันออกไป ทำให้พวกเขาต้องหากองกลางมาเพิ่ม หลังจากได้มาทั้งโดมินิกโซบอสไลและอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์ ดีลการเจรจากับโรเมโอลาเวียยังคงอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นไปได้สูง เมื่อคู่ค้าอยู่ในลีกรอง เมื่อนักเตะก็มองหาสิ่งดีที่สุดให้กับตัวเอง เคาะตัวเลขจบก็น่าจะเรียบร้อย ปีหน้ารอดูแผงกองกลางโฉมใหม่หงแดงกันได้เลย มองมาที่สเปอร์กันบ้าง พวกเขาอยู่ในปีที่สุ่มเสี่ยงกับการเสียแฮร์รี่เคนที่สุดแล้วในรอบหลายปี เมื่อผลงานไม่มีอะไรให้จดจำในปีที่แล้ว เมื่อการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ทุกอย่างกลับให้ผลลัพธ์ไม่ต่างจากเดิม เคนต้องตัดสินใจครั้งใหญ่สำหรับเขาที่อายุ ยี่สิบเก้า ปี เดิมพันบนความภักดีกับทีมรัก หรือเลือกย้ายไปหาโอกาสที่น่าจะมีมากกว่าในการลุ้นความสำเร็จ ทุกการตัดสินใจคือความเสี่ยง เลือกแล้วอย่าเสียใจภายหลัง แต่ถึงเวลาต้องเลือกอีกครั้งหนึ่งแล้ว ทีมที่เข้าสู่ตลาดน่าสนใจคือ แอสตันวิลล่าและนิวคาสเซิล ว่ากันตามตรงแล้ววิลล่า ภายใต้ยุคของนัสเซอร์ซาฟิลิส และเวสอีเดน ลงทุนมาก็หลายร้อยล้านปอนด์ ตั้งแต่ยุคที่สิงห์ผงาดอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพ มาวันนี้พวกเขาเสริมทีมที่น่าสนใจมาก กับการได้ตัวเปาตอเรส เซนเตอร์แบ็กที่หลายสโมสรใหญ่อยากได้ตัว หรือมุซาดิยาบี้ ปีกฟอร์มดีจากเลเวอร์คูเซ่น ซึ่งน่าจะทำให้ทีมของอูไนเอเมรี่ ผู้ซึ่งมักทำผลงานดีกับสโมสรระดับกลาง ได้ดีถึงดีมาก จะไปได้สวยในฤดูกาลนี้ ขณะที่สาลิกาดง กับการเซ็นสัญญาซานโดโตนาลีเข้ามา ไม่ใช่แค่การเซ็นสัญญาราคาแพง แต่มันบ่งบอกคลาสของทีมที่ยกระดับขึ้นอีกขั้น พวกเขาเป็นทีมที่มีเจ้าของทีมร่ำรวยที่สุดในโลกก็จริง แต่การใช้จ่ายพวกเขาเดินเกมอย่างมีระบบ ทีมปรับขั้นพื้นฐาน ลดนักเตะที่ไม่ใช้ หาแกนหลักเข้ามาเสริม และวางแผนการลงเล่นเป็นทีมเดียวกัน ทีมที่มองแล้วเหนื่อยที่สุด มีสองสโมสรด้วยกันก็คือเวสต์แฮมยูไนเต็ด เจ้าของแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีก และเอเวอร์ตัน ขุนค้อนเสียดวงใจที่ชื่อดิแคนไรท์ออกจากทีมไปแล้วด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ เป็นตัวเลขที่สมใจบอร์ดบริหาร และคุ้มค่าในแง่ของราคา แต่สิ่งที่ตามมาคือพวกเขาเจอปัญหาการโก่งราคาผู้เล่นที่อยากได้มาทดแทน เมื่อทุกสโมสรต่างรู้ว่าพวกเขามีงบประมาณก้อนใหญ่ พวกเขาก็พร้อมจะเรียกราคาให้มากกว่าปกติ ที่สำคัญพวกเขายังไม่ได้ใครที่เป็นตัวหลักมาร่วมงานด้วยเลย กลายเป็นลูกโซ่จากดีลระดับโลกที่พวกเขาขายออกไป เอเวอร์ตันลุ้นหนีตกชั้นมาแล้วสองฤดูกาลติดต่อกัน แถมเป็นการลุ้นในแบบวันสุดท้ายทั้งสองฤดูกาลด้วย มันอาจเป็นการโล่งใจที่อยู่รอด แต่ก็ต้องมองหาเหตุผลด้วยว่าทำไม ทีมที่มีการลงทุนมากกว่า ห้าร้อย ล้านปอนด์ แถมกำลังจะมีสนามเหย้าแห่งใหม่ในอีกไม่ช้า กลับต้องมาจบด้วยอันดับ สิบเจ็ด สองฤดูกาลติดต่อกัน ทีมนี้อยู่บนเครื่องหมายคำถามมากมาย ว่าฤดูกาลนี้พวกเขาจะเรียกความเชื่อมั่นได้มากน้อยแค่ไหน เมื่อการซื้อเข้าของพวกเขายังไม่น่าสนใจเท่าไหร่นัก ท่ามกลางข่าวที่ฟาฮัดโมชิริเจ้าของสโมสร มองหาผู้ร่วมทุนหน้าใหม่ เข้ามาช่วยกันนำทีมไปต่อ เหลือเวลาอีกประมาณ สามสิบ วัน การซื้อขายก็จะจบลงในรอบนี้ แต่สำหรับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่กำลังจะมาถึงในอีกไม่ถึง สาม สัปดาห์กันแล้ว ทีมไหนพร้อมหรือไม่พร้อม สามารถดูกันต่อได้ที่การเสริมทีม การเซตตัวผู้เล่นหลักในทุกเกมการเล่นอุ่นเครื่องก็ต้องบอกว่า ยิ่งใกล้ปิดตลาดมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งยากจะได้ตัว ยิ่งใกล้เท่าไหร่ตัวหลักก็จะมีราคาแพงกว่าเดิม เพราะสงครามครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ซื้อที่ข่าวแมนซิตี้ยื่น deadline ให้กับไลป์ซิกตัดสินใจอนาคตกวาดิโอน แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อดังอังกฤษออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกได้กำหนดเส้นตายให้กับแอร์เบไลป์ซิก ได้ทำการตัดสินใจว่าจะขายโจชัว กวาดิโอนกองหลังทีมชาติโครเอเชียหรือไม่ เป๊ป กวาร์ดิโอลาเทรนเนอร์แมนซิตี้ยืนยันชัดเจนมาตลอดว่ากวาดิโอนเป็นเป้าหมายลำดับแรกที่ต้องการได้ตัวมาเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ ด้วยห้องที่ผ่านมาเรือใบสีฟ้าและไลป์ซิกมีการเจรจากันอย่างต่อเนื่องโดยตลอด อย่างไรก็ตามการพูดคุยเรื่องอนาคตของกวาดิโอนยังคงยืดเยื้อและไม่ได้ข้อยุติ หลังไลป์ซิกยืนยันต้องการค่าตัวแนวรับวัยยี่สิบเอ็ด แบบ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งแมนซิตี้มองว่าเป็นจำนวนที่มากเกินไป ล่าสุดมีการอ้างว่าแมนซิตี้วาง deadline ไว้ถึง สิบสอง สิงหานี้ให้กับไลป์ซิกว่าจะยอมรับข้อเสนอที่ยื่นไปให้หรือไม่ หากไม่มีความคืบหน้าก็จะยุติเจรจาคว้าตัวเซนเตอร์แบ็กโครแอตทันที สำหรับกวาดิโอเป็นกองหลังตัวหลักของไลป์ซิกมาโดยตลอด ลงสนามไปรวมทุกรายการ แปดสิบแปด นัด ซัดไป ห้า ประตู กูรูเผย เชลซีควงแมนซิตี้เล็งคว้ากองกลางคริสตัลพาเลซมาร่วมทัพ โจนาธานจอห์นสันนักข่าวฟุตบอลชื่อดังออกมาเปิดเผยว่าเชลซีและแมนซิตี้สองยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวมิเชลโอลิเซ่ มิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสของคริสตัลพาเลซไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ นับตั้งแต่ย้ายจากเรดดิ้งมาร่วมกับพาเลซเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอลิเซ่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาตลอด ลงสนามไปรวมทุกรายการ เจ็ดสิบเอ็ด นัดซัดไป หก ประตู และจากสถิติที่น่าประทับใจ จอห์นสันระบุว่าทั้งเชลซีและแมนซิตี้อยากได้ดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ไปเสริมทัพอย่างมาก มิเชลโอลิเซ่กำลังได้รับความสนใจจากเชลซีและแมนซิตี้หลังจากเขาพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นนักเตะที่น่าตื่นเต้นที่สุดของคริสตัลพาเลซ มันค่อนข้างเป็นเรื่องยากที่จะมีผู้เล่นที่เกิดในอังกฤษแต่มีคุณสมบัติเหมาะสมในการเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศส โอลิเซ่เคยเล่นให้กับทีมเยาวชนฝรั่งเศสมาแล้วแม้จะไม่มีประสบการณ์ในการเล่นให้กับทีมอะคาเดมี่ของสโมสรในฝรั่งเศสเลยก็ตาม ผมแน่ใจว่าดิดิเย่เดชองผู้จัดการทีมชาติฝรั่งเศสกำลังจับตามองเขาอยู่ แน่นอนว่าหากเขาย้ายไปร่วมทีมยักษ์ใหญ่อย่างเชลซีในช่วงอายุน้อยแบบนี้มันจะเป็นพัฒนาการที่น่าสนใจมาก